ไอ้ต้นทางโน้นอะแตกออกยอดอะไรอะแตกยอดดีมากเลย
เนี่ยอันนี้ก็ดี
เห็น มันมีแมลงนะคะพี่แอน
ค่ะ มีบ้าง มีบ้างค่ะเพราะว่าไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงแบบเยอะมากมีบ้างเพราะว่าเดี๋ยวสัตว์ไม่มีอาหาร
อืม อ๋อ
แบ่งปัน
อ๋อ อ๋อ แบ่งปันอาหาร
<laughs> แบ่งปันค่ะแบ่งปันมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วใช้ RD อัตราส่วนเท่าไหร่คะ
เนี่ยปกติเลยค่ะ5ซีซีน้ำ20ลิตร ค่ะปกติพี่จะฉีด800 ลิตรค่ะทั้งหมดเนี่ยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะก็ใช้อัตราส่วนปกติ
อืม
ค่ะ
พ่นทุกๆกี่วันเอ่ย
ตอนนี้เป็น10วัน
อ๋อทุกๆ10 วัน
ค่ะ 10 วันค่ะ
อื ม ก็ถ้าเน้นถ้าก็สมมติว่ามุ่งเน้นที่จะให้ RD เขาช่วยป้องกันแมลงก็
ค่ะ
อาทิตย์ละ2 ครั้ง
อืมอือฮึ
ค่ะ อ่า
คือ อะไรอะจะบอกว่า งานมันใหญ่เนาะ
อ่าอ่า
มันทำหลายอย่างไงบางทีมันก็ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้อยู่ใน7-10วัน
ค่ะ อ๋อ
ค่ะให้อยู่ใน7-10วันค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดทำเยอะมันไม่ทันไม่ทันจริงๆค่ะ
ไม่ทัน เพราะว่าสวนกว้างมากจริงๆสวยด้วย
ค่ะ ค่ะไม่ทันจริงๆ <laughs> นี่ก่อนจะมาก็ตัดหญ้าให้เพราะว่าจะได้แบบ
<laughs> ค่ะ อื ม
ไม่รกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว มองทางนู้นนี่คือแตกยอดดีมากเลย
ค่ะค่ะแต่ว่า แตกยอดดีแล้วก็ใครผ่านที่รู้จักก็จะบอกโอ้ทุเรียนดีทุเรียนสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
มองไกลๆมานี่คือสวยมากๆสวนนี้
ค่ะค่ะ แล้วแบบส่วนมากโตเสมอหมายถึงลำต้นโตเสมอกันดีค่ะก็อาจจะมีบ้างสัก3%
อืม ค่ะ
5% ที่แบบยัง ไม่ทันเพื่อนอะนะคะค่ะอาจจะมีบ้างมันแต่เป็นส่วนน้อยค่ะแต่ว่า
ค่ะ อืม อืม
โดยรวมดีดีค่ะ
ค่ะ อืม ก็เน้นการใช้ อินทรีย์
ค่ะใช่ใช่
อ่าใช้เคมีน้อยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีได้ใส่ปุ๋ยไหมคะ
ใส่ค่ะเพี้ยใส่633
อืม 633
ใช่ค่ะ 633
อืม อ่าอันนี้ เฝ้าสวน
ใช่ค่ะข้อส่วนเยอะมาก <laughs>
<laughs> เดี๋ยวอีกสักตอนนี้นักบินเขากำลังไปทำแผน
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก็ อีกสักครู่ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มบินแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะต้องขอเชิญพี่แอนไป ผสม
ได้ได้ค่ะ
อ่า ดี
ไปค่ะ
ค่ะไปค่ะ ส่วนนี้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดอะประมาณเกือบๆ50ไร่แต่ว่าเราแบ่งมา20กว่าไร่มาปลูกทุเรียน
อ๋อ อ๋อทุเรียนประมาณ 20ไร่
ค่ะ ส่วนที่เหลือก็ยังเป็นยางพารา
ค่ะ
เราใช้น้ำ200ลิตรนะคะแล้วก็ใช้ RD 251 1ขวดคือ500ซีซีเลย แล้วก็ผสมเลยค่ะ
ผสมตัวเดียวเลยนะคะ
ค่ะตัวเดียวเลยค่ะ
อ่า ก็ไม่ต้องคนไม่ต้องกวนอะไรเพราะว่าลงไปในน้ำก็คือเขาก็จะแตกตัวเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนี่อันนี้คือ ตอนนี้น้ำเราพร้อมที่จะฉีดพ่นละแต่นี้เรารอแต่นักบินอย่างเดียว
ค่ะ
ค่ะ20ไร่ก็บินขึ้นบินประมาณ4รอบ
อืม
4รอบก็ใช้น้ำ100ลิตร ก็เท่ากับว่า RD ครึ่งขวด
ค่ะ
ต้นทุน น้อยมากๆ
ค่ะ ใช่
<laughs> ต้นทุนในการดูแลสวนนี่น้อยมากๆค่ะแล้วก็ได้ผลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะแตกยอดดีโตดี
<laughs> ต้องฟ้องด้วยภาพ
ใช่ต้องขอด้วยค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ
ลองไปดูกันค่ะ
ค่ะ จบแล้วนะ จบแล้ว พอ พอ <chuckles>
เซน
อะไรนะ
170 เซน
แขนยาว170แล้วก็โคนนะ เส้นรอบวง เท่าไหร่
27
ฮะ
27
27ความยาวใบอะ ความยาวเอาใบที่3นะปิ๊ก
20ค่ะ
ความกว้างอะ6ได้ไหม
6 ครึ่ง
6 ครึ่ง สีใบอะ เท่าไหร่3 3เนาะ ระดับดีมาก โอเค ครับก็ มีการฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ตลาด สภาพใบตัวนี้ อยู่ใน ช่วงเพสลาด นะครับ ยอดอ่อนที่ คลิปที่แล้วนะครับ ยอดอ่อน ที่ออกมาใหม่ คลิปที่แล้ว เดือนที่แล้ว ก็อยู่ในสภาพ เพสลาดอยู่นะครับ ถ้า ส่องภาพไปทั่วๆก็อาจจะมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวปนกันนะครับ เป็นการต่อแตกยอดอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากทุเรียนได้รับสาร RD 251นะครับ ในอัตรา 500 ซีซี ต่อน้ำ200 ลิตร ใช้โดรนพ่นนะครับ โดรนก็ พ่นได้200 ลิตรก็ได้ประมาณสัก70 ไร่นะครับ ก็ได้ผลดีนะครับ สำหรับผู้สนใจนะครับ ผู้สนใจที่จะนำสารตัวนี้นำไปใช้ต้องรีบๆหน่อยนะครับ จะได้เห็นผลเร็วขึ้นนะครับ ท่านที่มีโดรนอยู่แล้วนะครับก็ ถ้านำนี้สารนี้ไปใช้นะครับก็จะได้ผลอย่างที่เราเก็บภาพกันนะครับ ก็มีทั้งหมด600กว่าต้น เมื่อก่อนก็โตไม่ค่อยเท่ากันนะครับ หลังจากได้รับสารไป ก็จะมีอัตราการเจริญเติบโตเท่ากัน <coughs> ติ๊กความสูงเท่าไหร่นะ ความสูงต้นทุเรียนเท่าไหร่นะ เราวัดใบที่3นะครับ ความเขียวอยู่ในสภาพดีมาก นะครับ อยู่ในระดับดีมาก ส่วน เส้นรอบวงต้นประมาณ27นะครับ แขนอยู่ที่เท่าไหร่นะ
ไม่อันนี้ความยาว
170ความสูงนะครับ อยาก สุ่มวัดความสูงสักต้นหนึ่ง ต้นไหนก็ได้ ต้นนี้ก็ได้ เราต้องจำต้นไว้ สุ่มวัดความสูง นะครับ สุ่มวัดความสูงว่า ประมาณเท่าไหร่นะครับ แบบนั้นก็ได้ โอเค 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 อ่านค่า
119
100
19ค่ะ 19 นิ้ว 19
ไง
ไม่ใช่10 ฟุต
3
ใช่ไหม
นี่ไง
300 310 เซน
300 300 แล้วกัน
อ่ะ 300 300อ่ะฮะ
บวกลบ
3 เมตร
3 เมตร ทุเรียนป
ปี5 เดือน
ี 5 เดือนสูง 3 เมตร นะครับ ค่าเฉลี่ย ก็เราสุ่มเอา นี่แหละครับ หลังจากใช้ก็ทั้ง ฐานกว้างขึ้นพุ่มเกิดขึ้น เริ่มเห็นเป็นพุ่มแล้ว ความสูงก็3 เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันเรื่อยๆนะครับ ท่านที่ยังไม่เคย เห็นวิธีการเหล่านี้นะครับก็ลอง นำไปพิจารณาดูนะครับ ในการใช้ RD 2551นะครับ เป็นสารเพิ่ม ผลผลิต สารเสริม เพิ่ม ประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงแล้วก็ประสิทธิภาพในการดูดซึมนะครับ สารนี้ก็ได้รับความนิยม ในประเทศของเรานะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีต่างประเทศนะครับที่นำสารตัวนี้ไปใช้นะครับ มีประเทศ ลาว แล้วก็เขมร เวียดนามนะครับ ก็เราก็พัฒนาขึ้นมา การที่เราจะนำสารตัวนี้ไปบอกใคร โดยที่ให้ใช้เขาก็ไม่ค่อยเชื่อ และเราจะไปฉีดให้ก็ คงเป็นไปไม่ได้ ก็เลยมีการ ทำ โครงการโดรนเพื่อ ส่งเสริมพัฒนาการเกษตรนะครับก็นำนวัตกรรมมานะครับ มาฉีดให้ถึงสวนเลย ก็จะได้เห็นจริงนะครับ ให้เห็นจริง เราก็มีการเก็บหลักฐาน ไว้โดยทำคลิป โดรนก็จะพ่น น้ำ ประมาณ15ตั้งไว้ ความกว้างก็ประมาณ 7-9 เมตร ความสูงก็ประมาณ5 เมตร จากยอดพืชนะครับ เม็ดน้ำก็จะกระจายไปทั่วนะครับ แค่ผ่านๆหลังจากฉีดฝนตก ถ้าฝนตก หลังจากฉีดประมาณสัก20 นาทีก็ได้ผลนะครับ ใช้ตัวเดียวไม่ต้องใช้ ยาจับใบ เดี๋ยวตากล้องไปจับตาม ใบตามต้นดูว่าพบโรค รากเน่าโคนเน่าโรค ราสีชมพูโรค แมลงโรค เพี้ย ไก่แจ้ ไรแดง อะไรหรือเปล่า ก็ลองหาดูนะครับ แต่เท่าที่เห็นอยู่ก็ไม่มีในสวนเลยไม่มีบนต้นเลย เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่า RD 2551 สามารถบำรุงต้น ช่วยในระบบการสังเคราะห์แสง ช่วยในการลำเลียง ธาตุอาหารช่วยในการดูดซึมของราก ทำให้ราก แตกออกมาได้เยอะ สังเกตจากการแตกยอดอย่างต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็มีใบแก่ ที่เร็วขึ้น ธรรมดาจะ65วัน แต่ที่เห็นอยู่นี้ใบเพสลาด เนี่ย ประมาณ เดือนหนึ่ง ครับ เดือนหนึ่งก็เริ่ม ใกล้แก่ละ เพราะฉะนั้น คาดเดาว่าประมาณสัก45วันก็แก่แล้ว นะครับ ก็อยู่ใน ระดับต่ำของ การใช้เวลาในการแก่ก็คือ แก่เร็วขึ้น ก็จะเป็นเหตุผลที่หนีโรคแมลงได้นะครับ นี่แหละครับก็ เราก็ให้เห็นภาพ นะครับ การสรุป เป็น paper นั้น ก็ไม่มีความ เราจะเอาภาพ เป็นผลงานออกลงคลิปให้เห็นกับตานะครับ ในการเปรียบเทียบข้อมูลก็ เป็นตัวหนังสือก็จะเวียนหัวหน่อยนะครับ แต่ถ้าให้เห็นจริงก็สามารถเลยนะครับสำหรับยางพาราก็พ่นไปได้ครั้งหนึ่งนะครับ มุมนู้น ก็จะมีการพ่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อเพิ่มผลผลิตยางพารานะครับ โดรน T30 จะบินสูงได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่น บินสูงไม่ได้นะครับ เราก็ มีการทดสอบ ที่ไร่อุตรดิตถ์นะครับ ยางพาราได้ผลแล้วก็เลยมาทดสอบที่จังหวัดตราดอีกครั้งหนึ่ง ครับก็ โดยรวมๆแล้วก็ เป็นไปตามคาดนะครับ ต้นไม้โตดีมาก ทำสวน สร้างสวนสำเร็จนะครับ ท่านใดที่กำลังสร้างสวนอยู่ นะครับ RD 2551นะครับ เป็นตัวช่วยอย่างดีนะครับ ทำให้การสร้างสวน เป็นไปด้วย ง่ายขึ้น ค่าเฉลี่ยการเจริญเติบโตดี ทำเป็นการค้าได้ ต้นทุนต่ำ ใช้สารเคมี น้อยแทบไม่ต้องใช้ นะครับ ก็เป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับท่านนะครับ เป็นประโยชน์ที่ดี นะครับ บางต้นเป็นพุ่มเลยนะครับ กล้องส่องต้นนั้นนะครับ ต้นนั้นคือต้น ตัวอย่าง นะครับเป็นพุ่มพอเป็นพุ่มแบบนั้นแล้ว โอกาสที่จะออกลูกปีหน้าสูง ปีกับ5 เดือน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ใช้สาร RD 251โดรนนี่จะมาพ่นทุกเดือน แต่การฉีด ด้วยมือ ก็จะฉีด ระหว่างที่โดรนไม่มาก็จะฉีดด้วยมือ ระยะห่างประมาณ10 วันนะครับ โอเคนะตากล้อง ไปส่อง ดูมุมนู้นนะ บางเบนสภาพ ไม่นิ่งเลย ตัดต่อยาก
มันบินไปพร้อมกันมา
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา